อันนี้นะ เราสามารถทานได้ทั้งแบบแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นก็ได้ลูกค้าค่ะ คือบางคนนะบอกว่าเอาไปแช่เย็นแล้วมันจะแบบว่าอร่อยมันจะฟินกว่าเดิมเนาะ เรามาดูด้านในกัน แต่บางคนก็บอกว่าไม่แช่เย็นอร่อยกว่าแล้วแต่ความชอบ แต่ที่แน่อร่อยแน่นอน เพราะว่าบ้านนี้นะ ลูกสาวแอบกินประจำ ซื้อมาเท่าไหร่ก็หมดอ่ะ เขาจะมีกล่องสีฟ้ากล่องสีชมพู กล่องสีแดงนะลูกค้านี่จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ นี่ อื้อหือเป็นแบบนี้อะ อันนี้ไม่ได้แช่เย็นนะ ถ้าไม่ได้แช่เย็นเขาจะมีความหนึบ นี่แบบนี้ คือมันคือมาร์ชเมลโล่ด้านในแล้วเคลือบด้วยช็อกโกแลตนะลูกค้า หืม แต่ถ้าเอาไปแช่เย็นก็คือช็อกโกแลตด้านนอกที่เคลือบไว้มันก็จะแข็งเนาะ มันก็จะแบบอีกแบบนึงอะ อร่อยกันคนละแบบ อืม แต่ลูกสาวที่บ้านจะชอบแบบแช่เย็นมากกว่า อืม เป็นแบบนี้ลูกค้า นี่นะคะ